แมวชมพูเห็นกล่องกระดาษวางอยู่กลางห้อง
แมวชมพู โอ้โห กล่องนี้ต้องมีของกินชัวร์พุ่งเข้าไปหัวฟาดกล่อง เสียงโครมแมวชมพูพูดดมกล่อง แล้วทำหน้าแปลก แมวชมพู เหมือนกลิ่นประจนภัยจัง
พบว่ากล่องว่าง แต่มีลูกบอลวิ่งเล่นเอง แมวชมพู นี่มันแม่มดบอลนี่หว่า
แมวชมพูวิ่งไล่ลูกบอลไปทั่วห้อง ชนเก้าอี้ล้ม เสียงตู้กระเด้ง ฮ่าฮ่า
แมวชมพูกระโดดตีลังกาเพื่อตะปบลูกบอล แต่ตกลงบนหมอน แมวชมพู โอ้ย แต่ผมยังคูลอยู่
นั่งหอบกับพื้น ลูกบอลวิ่งวนรอบตัวเอง แมวชมพู เหนื่อย แต่สนุกเกินคาด
ข้อคิด บางครั้งสิ่งที่เราคาดหวังอาจไม่ใช่สิ่งที่เจอ แต่ก็อาจสนุกเกินคาด